สวัสดีครับน้านานักตกปลานะครับนะ มาตกปลาสวายอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้จะมาเทส ขนมปังอะไรไม่รู้นะครับนี่ ของเหลือจากที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะมาโยนนะครับมาแต้มหัวเชื้อเราเนี่ยแหละครับนะ เราจะตีไปที่หมายนะครับที่เราคิดว่าน่าจะมีปลาสวายนะครับ พัน พันสามร้อยนะครับผมนะพันเบ็ดราคาสามร้อยเดี๋ยวมาดูนะจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมตามมาลุ้นกันครับ พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายสักเท่าไหร่นะครับผมนะพอดี โอ้ทำเหยื่ออยู่นะครับผมนะ ทำเหยื่ออยู่นะครับเลยไม่ค่อยได้ออกหมายเท่าไหร่นะครับนะนะออกมาพักหนึ่งนะครับออกออกมาปั๊บออกกลับออกกลับนะครับผม นะออกมายังไม่ทันปลาจะกินเลยนะครับ ก็ต้องกลับก่อนนะครับ ต้องไปส่งของนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับนะนะ ขอเบ็ดนี่ครับนี่ตาเบอร์นี้เลยนะครับ ไล่เอานะครับ จากเล็กไปใหญ่จากใหญ่ไปเล็กนะครับผมลองไล่หาดูครับ บางทีปลามันไม่กินเล็กก็ใส่ใหญ่ หรือถ้าไม่กินใหญ่ก็ใส่เล็กนะครับผม หรือบางทีมันไม่กินเลยก็ได้นะครับ อันนั้นมันก็ มันก็เป็นเรื่องของปลาอีกนะฮะ ขนมอะไรวะเนี่ย ไส้หมูหยองนะฮะเดี๋ยวผมจะแบ่งสักสามสี่ชิ้นนี่แบ่งมันอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ก็จะเกี่ยวแม่งแบบ เป็นชิ้นเลยนะครับผมนี่ นะครับ ผมจะเกี่ยวยังไงนะครับผมจะบี้ตรงนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวแบบเหมือน เหมือนตีนี่เลยตีบ่อเลยนะ ผมจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เกี่ยวแบบตีปลาบ่อเลยนะครับผมนี่ นี่ครับ ผมก็จะห่อตัวเบ็ดอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อ หัวเชื้อลุงเจียว นี่ แต้มยังไงแต้มมากแต้มน้อยนะครับ เอาให้มันพอมีกลิ่นนะครับผมนะ ชอบเยอะแต้มเยอะชอบน้อยแต้มน้อยนะครับ นี่ ยูฮูนี่ มาดูกัน จะเป็นจังได จะมีโตวะ จะโดนของใหญ่ไหม มาลุ้นกันนะครับ อืม อืม สายใหญ่มากห้าสิบปอนด์ กลับมาตกอะไรวะเนี่ย มารอฟังรอบกันนะครับ จะแก๊กจะกากไหมนะฮะ โอ้โหคันหนักไม่หนักก็คิดดูครับผม ไม้เอาไม่อยู่ครับ มารอลุ้นกันนะครับผม โยนไปคันหนึ่งก่อน แดดร้อนมาก วันนี้ มันน่ามีตัวเอานะเดี๋ยวผมไปประกอบอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคันนี้ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวไปประกอบอีกคันนะครับ พอดีคัน ประกอบเป็นคันชุดตีตะกร้ออยู่นะ ว่าจะไปหาตกปลาเก็ดเล่นทั้งหน่อยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวออกมาถ่ายคลิปให้น้าๆดูสักคลิปนะครับวันนี้นะ ก็เลย เรียบออกมาแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ เห็นมันขึ้นไหม มันขึ้นนะแต่มันจะกินไหม อันนั้นก็เป็นเรื่องของปลานะครับผม ปลาขึ้นน้ำไม่ได้แปลว่าปลาจะกินนะครับ มันอาจจะขึ้นเล่นก็ได้นะครับผมนะขึ้น มาเอาออกซิเจนนะครับ เล่นน้ำนะครับเหมือนปลาบ่อเลยครับนะ เคยเห็นไหมครับปลาบ่อนะ ขึ้นอย่างกับโอ้โห ปุ้มบั้มปุ้มบั้มนะครับผม ขึ้นเล่นน้ำนะครับแต่ไม่กินเลยนะครับ มันกินเป็นเวลาครับปลานะครับถึงเวลากินก็ กินกินแบบ โอ้โหปลานิลครับปลานิล ปลานิลลอยวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นยกฝูงเลยครับ โอ้โหแดดร้อน หน้าไหม้หมดแล้วผมอะ โอเคครับรอลุ้นกันครับเดี๋ยวผมไปประกอบเบ็ดอีกคันครับผมรอลุ้นกันครับนะ โดนครับ โดน ว่าไงแล้วไงครับ หัวเชื้อลุงเจียวทำงานครับ ไม่โตนะครับผม แต่ก็โอเคนะครับ ถือว่าได้วัดปลานะครับผม เคี่ยวมากนะครับผม ใต้ปากนะครับ อ่า ถ่ายรูปหน่อยครับ มา ถ่ายรูปกันหน่อยสิ อ่าบอกแล้วนะครับ เศษขนมปังก็อย่าไปทิ้งมันนะครับผมนะ เหลือก็มาแต้มหัวเชื้อนะครับแล้วก็ตีไปนะครับผมนะถ้ามีปลาก็กินนะครับ ปลาไม่ได้เลือกขนมปังนะครับผม อ่า เนี่ยครับไซส์ก็ นี่นะ นี่ กำลัง กำลังทอดเลยนะเนี่ยเอาแกงหน่อไม้นะครับแต่ว่าผมไม่เอานะครับปล่อย ปล่อยครับปล่อย หมดละ ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะครับสักรูปเดี๋ยวจะปล่อยครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยปล่อยไป ไปโตไวๆนะ นะ เจ้าหวาย อืม ไป ไปไปแล้วครับ ไปแล้ว